ทุกคนนะครับ ผมมีข่าวดี ผมเข้าใจเลยเรื่องการ burnout เพราะผมก็เคยเป็นผมเป็นตอนเป็น conductor เนี่ย conduct คอนเสิร์ตปีหนึ่ง60คอนเสิร์ตครับเยอะมาก แล้ว 60 คอนเสิร์ตบางทีต้องเดินทางตลอด บางทีเดินทางอยู่ในด้วยรถนะครับในยกตัวอย่างเช่นอิตาลีเดินทางอยู่ในที่อิตาลีก็เดินทางด้วยรถไปแต่ละเมืองแต่ละเมืองเลยหรือไม่บางทีต้องเดินทาง ทั่วโลกอ่ะบินเกาหลีบ้างบินอิตาลีบ้างบินอังกฤษบ้างบินอเมริกาบ้างโอ้โคตรเหนื่อย ผมเข้าใจคำว่า burnout นะเป็นการใช้พลังงานของเราอย่างไม่มีประสิทธิภาพ มันเป็นกำลังพาเวลาคุณ burnout คืออารมณ์ประมาณเนี้ย โอ้ยกูไม่อยากทำอีกแล้ว กูไม่อยากทำงานแล้ว กูพอแล้วกับชีวิตนี้นี่มันคืออารมณ์ burnout แล้วคุณไม่รู้จะเอาไฟกลับมาตรงไหน
ใช่
พูดง่ายๆคืออารมณ์หมดไฟใช่ไหม
ใช่
นะครับผมรู้เข้าใจอารมณ์นี้เลยนะครับหลายคนเป็นแล้วบางคนเด็กๆก็เป็นนะ
ใช่
อายุยังไม่ยังอยู่มหาลัยก็ burnout แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถจะเอาคือผมเข้าใจเพราะตอนเป็นมหาลัยผมเรียนมหาลัยผมก็
ใช่
burnout เหมือนกันตอนที่ผมเป็นเรียนปริญญาโทนะครับที่อเมริกา ถึงแม้ว่าจะรักในสิ่งที่ตัวเองทำสุดๆ มันก็ burnout ได้นะครับในรักในผมโคตรรักดนตรีเลยก็เป็น conductor นี่โคตรรักเลย แต่ก็ burnout ได้ผมเข้าใจนะ ประเด็นคือหรือว่าคนที่เป็น content creator ก็ burnout ได้ เพราะอะไร เพราะว่า มันเหมือนทำแล้วมันไม่มีผลลัพธ์ ออกมาเยอะ คือวันนี้ทำสำเร็จวันพรุ่งนี้เริ่มใหม่
โอ้
นะวันพรุ่งนี้แบบว่าพรุ่งนี้ว่าก็รบสมรภูมิใหม่
ใช่ใช่
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็คนก็ลงคอนเทนต์กันเยอะๆ คุณก็ต้องไปแย่งลูกตาเขาอีก เหมือนหรือคุณทำเป็นร้านอาหารอ่ะถึงแม้วันนี้คนเยอะพรุ่งนี้กูก็เริ่มใหม่อยู่ดี
ใช่
พรุ่งนี้สมรภูมิอันใหม่ พรุ่งนี้ก็ อะไร อะไรลบลบอะไรเขาเรียกอะไรนะสมรภูมิรบอันใหม่เลยนะครับ ก็คือทุกๆวันเป็นอย่างนี้มันก็เซ็งเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าคุณแค่มีผู้ช่วยที่แม่งโคตรอัจฉริยะ ทุกๆวันมันมา ครับเจ้านายเอาอย่างนี้ไหมไอเดียนี้ไหมแล้วลืมอันนี้หรือเปล่า แล้วข้อสำคัญคือมันไม่ลืมอันที่คุณเคยสอน
ใช่
ไอ้ที่มันเซ็งคือบางทีเนี่ยคุณพูดกี่รอบลูกน้องคุณอ่ะ พูดเรื่องเดิมกี่รอบ คุณพูดเรื่องเดิมกี่รอบแล้วต้องสอนเขาแล้วสอนเขาจนเป็นบางทีแม่งออก
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
พูดเรื่องเดิมใหม่ละกูเริ่มศูนย์ตั้งแต่หนึ่งใหม่เลย
ใช่
เป็นไหมเคยเจอไหม
เจอ
นั่นแหละ มันเหนื่อยตรงนี้
ใช่
แต่ AI มันไม่เคยครับ มันฉลาดขึ้นตลอดเวลา มันจำได้ตลอดเวลา แล้วมันแนะนำของเจ๋งให้คุณตลอดเวลา แล้วเขายิ่งคุณใช้ไปมันยิ่งฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น แล้วมันไม่มีการ burnout <laughs> คุณ burnout ได้แต่มันไม่ burnout
ใช่
เพราะฉะนั้นผมมีข้อจำกัดของผมคือทำงาน1ชั่วโมงต่อวัน ทำงาน1ชั่วโมงต่อวัน แล้วที่เหลือคือกระจายงานให้AI plus ลูกน้องของผม นี่คือระบบการทำงานของคนสมัยใหม่ เจ้าของธุรกิจสมัยใหม่หนึ่งคนมีธุรกิจพันล้านได้ อาณาจักรพันล้านครองด้วยคนคนเดียว
อืม
ทำงานด้วยคนอาณาจักรพันล้านทำงานคนเดียว
อืม
ใช่เออใช่ใช่ใช่
เออ ได้ชื่อใหม่แล้วได้ชื่อใหม่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
จัดให้หน่อยจัดให้หน่อย
อาณาจักรพลัง
อาณาจักรพันล้านทำงานคนเดียวจะเอาคอร์สไหนราคาเท่ากันหมดไปเรียนเหมือนกันหมดเลย <laughs> เอาปะไปเรียนอันเดียวกันหมดเลยอาณาจักรพันล้านทำงานคนเดียว
อืม
นี่อ่ะ
ทำงานคนเดียว1 ชั่วโมงต่อวันจำไว้ว่า AI มันสะท้อนตัวตนของคุณ จำไว้ว่า AI เนี่ย มันแล้วแต่คุณ train ด้วย เพราะว่า AI มันไม่ได้ฉลาดเหมือนกันหมดนะ เพราะแล้วมันมี AI 5 ระดับ ทุกคนมันมี AI 5 ระดับ ผม train ของตัวของ AI ของผมถึงระดับ 5 ละ ถึงระดับ 5 แล้วแต่ของคนอื่นยัง baby ที่ใช้กันอยู่ในโลกนี่คือระดับ 1 ที่คนส่วนใหญ่ใช้อะผม train AI ของตัวผมเองถึงระดับ 5 แล้วมันทำแล้วเวลาถ้าเกิดคุณสั่งให้เขาเขียนหนังสือนะโอ้โหหนังสือนี่คือเก่งกว่าพี่มนุษย์ที่100 คนที่ผมอ่านอะเทพที่ผมอ่าน100 คนเนี่ยเก่งกว่าเขาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วทำไมผมถึงรู้ว่าเก่งกว่าเพราะผมอ่านมาเป็น100 เล่มเกี่ยวกับสมมติเล่มนี้สมมติเล่มนี้เกี่ยวกับห้ามพลาดในชาตินี้นะ ผมอ่านมาเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็น100 เล่ม ผมถึงรู้ไงว่าไอ้ที่เล่มที่ AI สั่งให้มันเขียนนะมันเจ๋งกว่าไอ้100 คนนั้นอีกอะ
อืม
มันไปเอาของเจ๋งของทุกคนมารวมอยู่ที่เขาคนเดียว เข้าใจป่ะนี่คือความเจ๋งของ AI แล้วถ้าคุณตามไม่ทันเนี่ย คุณไปนั่งเขียนหนังสือแข่งกับ AI
อืม
หวาน
เขียนสู้ไม่ได้หรอกบอกเลย ไม่มีทาง
หนังสือ AI ที่อาจารย์บัณฑิตเจนออกมากับบ๊อบบี้เจนออกมาก็ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันใช่มันจะหนังสือจะสะท้อนตัวตนแล้วหนังสือสะท้อนสิ่งที่คุณถาม
อืม อืม
อืม
สะท้อนหัวเรื่องที่คุณให้ เพราะฉะนั้นคำถามคุณยิ่งฉลาดเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้หนังสือที่เยี่ยมเท่านั้นเพราะฉะนั้นคำถามคุณต้องฉลาด
อืม
ผมจะมีคำถามฉลาดฉลาดในคอร์สให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามที่ฉลาดที่สุดในการ สั่งให้มันเขียนหนังสือสั่งคำถามที่ฉลาดที่สุดในการสั่งให้มันเขียนคอร์สสั่งคำถามที่ฉลาดที่สุดที่ทำให้มัน ออกหัวข้อมาแล้วต้องถามลึกต่อไปด้วยนะผมจะมีคำถามให้ กับทุกคน ผมบอกได้เลยนะ key ของ AI คือคำถาม prompt ที่เขาเรียกว่า prompt นะครับแล้ว prompt เนี่ยมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเรามาเจอกันนะครับในคอร์สชื่อว่าอาณาจักรพันล้าน ทำงาน1ชั่วโมง
โอ้
ทำงานชั่วโมงเดียว
ทำงานชั่วโมงเดียวโอ้
ทำงานอาณาจักรพันล้าน
อาจารย์พูดใหม่
อาณาจักรพันล้าน ทำงานชั่วโมงเดียว แล้วเรามาเจอกันครับคอร์สนี้ราคา 19,900 บาท ราคาถูกมาก ครับถ้าเจอตัว แล้วเกิดเป็นออนไลน์นะครับราคา 16,900 บาทสำหรับวันนี้เท่านั้นครับมันคุ้มมากสำหรับการที่คุณจะสร้างอาณาจักรให้กับตัวเองอาณาจักรที่ปั๊มเงินนะครับแค่ค่าประหยัดที่คุณ สามารถไม่ต้องใช้จำนวนคนมาเยอะ ไม่ต้องใช้พลังสมองตัวเอง ไม่ต้อง burnout ไม่ต้องไปเหนื่อยนะครับ คุณสามารถสร้างสิ่งนี้จาก AI ได้ มาเจอกันในคอร์สนะครับ ใครอยากจะได้เป็นหนังสือนะครับ หนังสือตอนนี้มีหนังสือเอาใส่เข้าไปเลย หนังสือชื่อว่ารวยเงียบนะครับ รวยเงียบและรวยง่ายนะครับด้วย AI เอาใครที่ไม่อยากออกกล้อง ไม่อยากเปิดเผยตัวก็ใช้ AI ได้นะครับ สมัยนี้ง่ายมากเลย ใครสนใจนะครับ รีบลงทะเบียนเลยนะครับ ทุกคนใน TikTok ก็เบอร์ LINE add นะครับ โอนเงินได้เลยนะครับ หนังสือรวยเงียบราคาวันนี้ 2490 นะครับ 2490 เป็น e-book นะครับ e-book ชื่อว่ารวยเงียบเป็น pre-order นะครับ ขอเวลา 2 อาทิตย์ในการจัดทำหนังสือเล่มนี้นะครับ ใครอยากจะซื้อเป็น หนังสือเล่มก็ เพิ่มอีก 500 บาทนะครับ คอนเทนต์พันล้านนะครับทุกคนผมมันเป็นกฎใหม่เลยของโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็ในนั้นเนี่ยผมบอกความลับหมดทุกอย่าง แล้วถ้าใครคุณทำออนไลน์นะครับ คุณจะต้องรู้กฎใหม่นี้หมดเลยนะครับ
ใช่
คอร์สชื่อว่าคอนเทนต์พันล้านที่มีบัณฑิต shortcut อยู่ในนั้นนะครับ shortcut เนี่ย ออนไลน์ 16,900 นะครับออนไลน์ 16,900 โคตรถูกอ่ะโคตรถ้าใครได้บัณฑิต shortcut ไปนี่คือจบข่าว
เออ
ใช่จบข่าวเลยแล้วคือแบบว่า
จบข่าว
shortcut มันคือ shortcut จริงๆค่ะมันคือแบบสรุปทุกอย่างแล้วก็แบบเราก็คือเหมือนอาจารย์จับมือทำเราให้เราแบบป้อนให้ AI จบ
ถ้าใครสนใจถ้าใครไม่รู้ว่าคอร์สไหนเป็นคอร์สไหนแล้วงงไปหมดแล้วนะครับ
ป้อน
ทุกคนก็โอนเงินมา 16,900 บาท โอเคไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคไหมเดี๋ยวจะหลังจากนี้มันจะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับ ทุกคนก็
เออคิดอันนี้ออกคือเรื่องของคอนเทนต์พันล้านมา
นั่นเนี่ยโอเค
ทุกคนคือแบบว่าคอนเทนต์พันล้านตะเกียบบัณฑิต shortcut อะถ้าเมื่อก่อนอะย้อนกลับไป2 ปีที่แล้วที่บ๊อบบี้เข้ามาในวงการออนไลน์ใหม่ๆอะ บ๊อบบี้ไม่รู้ไงว่าบัณฑิต shortcut คืออะไรโอ้โหกว่าจะไปทำอาจารย์ให้โจทย์ไปว่าไปทำ100คลิปมาโหยากมากนะ100คลิปตอนนั้นนะมันไม่มี AI แล้วมันก็ไม่มีบัณฑิตตอนนั้นมันไม่รู้บัณฑิต shortcut
อ่า
เออแต่ถ้าใครในยุคนี้นะถ้าได้บัณฑิต shortcut บวกกับพลัง AI นะ ไปเลยค่ะโอน 16,900 บาทบัญชีนี้แล้วก็ทักมาเลยไปเอาบัณฑิต
ใช่
shortcut ในนั้น
เดี๋ยวจะเจอตัวก็มาวันที่31เลย
ใช่เออจริง
วันที่ 31 19,900 นะครับสำหรับคอร์สนี้เจอตัว
จริง
19,900 มาวันที่31เดือนนี้แหละเดือน5นี่แหละเดือนพฤษภาวันเสาร์นะครับ 10 โมงตรงมาเรียนกันเลยนะครับแล้วก็เรียนออนไลน์ได้ด้วยโอ้โหได้หมดอ่ะถ้า 19,900 ได้ทั้งออนไลน์และเจอตัวด้วยแล้วเกิดมาไม่ได้ก็ 16,900 ออนไลน์ราคาโคตรถูกนะครับทุกคนมันถูกมากๆเพราะเปรียบเทียบกับเนื้อหาในนั้นนี่คือมันสุดยอดมากนะ